ก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ 8 เดือนเศษๆกับศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่2รางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดลูกทุ่งขวัญใจมหาชนและรางวัลดาวรุ่งลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยมเสียงดังๆปรบมือต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เด็กตา ดำๆกอดวุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บวุฒิม.3ยังนำเสียงใจที่ บ่จำความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้า บันดาลความฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อของหัวหน้าวง ดีใจ ผมยืนงง พอหัวหน้าวงยังของหมอลำ หัวหน้า เพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ บอกไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างจาน บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC นำเขา
25 ล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ หอบฝันมาหลังฮ้าน จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฝากไว้ในใจทุกท่านครับ
หอบเอาความฝัน จอบอยู่หลัง เหมือนฟ้า ดานพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจ คงยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำขอลองได้บ่ จากใจพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นว่าลังเทียมี FC นำเขา กราบลงทางลงเท้า ใส่เสียหลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง หาน เหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง ทั้งดีใจ คงยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ เสียงพมือสวดๆค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะไปกันต่อกันแล้วกันจ้า โยกย้ายใส่สะโพกมานับกันเด้อจ้าเด้อ เป็นสาวยุคใหม่หัวใจมาเสียงดนตรีเห็นแต่หน้าเวทีแล้วมันอดบ่ได้มักเดามาให้คุณมันใหญ่อยู่ในสไตล์ของทางคณะ ที่ได้ไม่ผิดที่ไม่ได้เจอจ้าโอไปนางฟ้าเดี๋ยวก็ ลาทองตา โลโมทันตอนที่ยา จับสบาย ยังไงจ้า เอาดองดองยังอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้าบ้าน ต้อง อายา อาลาฮานทุกคนอยากขาดกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา เอาอันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 พวกบ้านะ ละมาปล่อยน้ำกันสันสีสันในงานเจอกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเซินเกนะน้องน้องเอ้ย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 เด้อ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  เฮ้เฮ้เฮ้ ลำเพลงสู่เขาลำเพลง ยกน้ำกันได้จ้าเด้อ เอาดองยองย้ำอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้ามัน ต้องสมชายา ป่าหน้ามันทุกคนอยากขาดกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา อีกรอบค่ะ เอาอันนี้ฟังเสียงยังฟังเสียงยาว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 ผู้บ่าวเนี่ย หาละมาพอน้ำกันแสงสีสันในงานเจอกันวันนี้หน้าเวทียังหานางฟ้าสิพาเชิญเกนะน้องน้องไง เด้อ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 เฮ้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  เอาดองยำยำอยู่หน้าเวทีพอถือไฟแสงสีดูดีมีออร่ามันหน้าบันต้องสมชายา หน้าห้านทุกคนอยากขาดกันมาขยับเข้ามา นางฟ้าสิพา ไปกันต่อกันแล้วกันจ้า เฮ้เฮ้ สลับสับเปลี่ยนจังหวะก่อนกันแล้วกันในรอบนี้แล้วกันจ้า สวัสดีทุกคนด้วยนะคะขอเสียงคนมาคนแรกหน่อยจ้า โง่โง่โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจ หูเอิดว่าอายมีภัยแค่เขายื้อใจบ่ให้อาย เฮ็ดดีน้ำสุยางน้ำสุยาง มีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อจ้าในการเวลา ยังนอ อายไปกับพ่อเข้าใจเหตุผลอยู่จ้าในคำคาดองกับสุขเสียดมาคนที่นานากันเป็นโต เมื่ออายไปดีเป็นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆยินดีนำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือเจ้าจากใจ อาจบแบบเท่ๆย่างออกกันเด้ มาสองเขายินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาลงโลก ผูกแขนของเธอดีใจน้ำรักให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆให้แม่ หัวใจ คนมักมวนอยู่ใสจ้า เมื่ออายสิไปกับพ่อเข้าใจ
ทีมงานขอบตาดำสวัสดีครับ
เหตุผลอยู่จ้าในข้าพาน้องดูสุขเสียดมา คนที่นานากันเป็นโต เมื่ออายไปดีเป็นเจ็บสำใดกันใจทนเอาจบแบบเท่ๆดีน้ำเขาหน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ อาจบแบบเท่ๆอย่าออกกันแม่ มาสองเขายินดีน้ำอายกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงโลก ผูกแขนของเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขแบบเท่ๆให้แม่ แม่น้อง หัวใจ ผูกแขนของเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขแบบเท่ๆให้แม่ แม่น้องสิกุมหัวใจ สักนาย ขอกราบนมัสการหลวงปู่สุขเด้อจ้าที่ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาทำการแสดงในมือนี้และก็ให้แฟนๆได้เข้ามาชมฟรีเด้อจ้าสาธุเด้อจ้าเด้อ
นี่ด้านหลังคณะกรรมการมาแล
ครั้บ
ว
แล้วกับพี่น้องครับศิลปินพระเอกเข้าลงไปหาพี่หาน้องมาหันแล้วกับพี่น้องนะครับร่วมทำบุญเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับถวายวัดบ้านเฮารวมกันแล้วเป็นจำนวนเงิน 17,559 บาท
สาธุสาธุ
สาธุ สาธุสาธุ
ตรงกับ
สาธุด้วยกันนะครับ
56
เอา
95 59
อุ๋งอิงกับพ่อโจเป็นตัวแทนนะครับ ส่งให้สำหรับพี่นิพนธ์นะครับ มอบต่อนะครับ
อันนี้คือเงินที่พี่น้องนะครับรวมกันต่อยอดนะครับรวมกัน ทำบุญใส่บาตรตะครู่นี้นะครับ
ครับเดี๋ยวเชิญท่านประธานใหญ่พี่นิพนธ์นะครับกล่าวขอบคุณ FC
ขอขอบคุณ ผู้นำนะครับ คือทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำโดยหนุ่มโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ขอขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาให้กับแฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ที่มาชมแล้วก็มาร่วมทำบุญกัน ก็ขอให้ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ รวยรวยรวยแล้วรวยอีกนะครับ มีโชคใหญ่ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ แล้วก็มาร่วมงานร่วมกิจกรรมกันอีก ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยได้ยอดเท่าไหร่นะบอส
17,559 บาทครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าบุญกุศลที่พี่น้องร่วมกันต่อยอดมากนะครับให้กลับขึ้นพี่น้องร้อยเท่าพันเท่าเด้อนะครับร้อยเท่าพันทวีคูณ
ตัวเลขตรงกันเลยนะครับกับ
คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ตัวเลขที่น้องอุ๋งอิ๋งเขียนนะ
ทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะครับหวังว่าเราจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งวันที่เท่าไหร่นะวันที่28เนี่ยวันที่28เจอกันอยู่ที่ระยองอีกครั้งหนึ่งนะครับ28 มกรานะครับเจอกันอยู่ที่น่าจะเป็นบขส.ใหม่ซึ่งพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่บขส.ใหม่ เดี๋ยวส่งมอบความสุขกันต่อมอบหน้าที่ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ
ไปกันต่อกันละกันเด้อจ้าเด้อ อาจจะมีพาพี่น้องไปเบิ่งบั้งไฟ